อ่าพร้อมยังหายเหนื่อยยัง
ทำเลยยัง
อ่าให้ยาให้ย่าโยนนะ
ลงโยน
เออ
เอานะไปนะ
ไม่มีเครื่องช่วยนะ
รอพี่เข้าไปก่อนไหม
ไม่มีใครช่วยนะ
รอพี่เข้าไป แล้วต้องใช้อันนี้ได้ไหม
ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้
โอ้
โยนกลางขึ้นเลยก็ได้นะคะแต่ไม่ต้องเกินวงนะคะ อ่าพี่ไปแล้ว
เอาเตรียมตัว
พร้อมแล้วใช่ไหม
เอาละ
โยนเลย
ไปได้หรือเปล่า
ย่าก็เอาไกลเหลือเกินนะย่านะ
เอาพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
เห็นไหม ดู
เก่งนะเนี่ย
ดู ดูนะครับ ดูนะครับ
โอ้
วันนี้เขาเก่งมากเลย
ไหวไหมไหวไหมมันแบกแบกได้แล้วเหรอฮะ เอ้าเอ้าเก่งเลยเหรอ
เห็นไหม เห็นไหม ฮะ
ก็มาหามันก็จะขึ้น
นี่เก่งมาก
ขึ้นฝั่งคนเดียว
นายแน่มาก เจ้าหมูอุ้ย เจ้าหมูตุ้ยเอานี่เธอแน่มาก
ดูป่องนะอะไรนะมันจี้สาวไปแล้วอ่ะ โอ้
เรื่องอวดเก่งเนี่ยอันดับหนึ่งอ่ะชอบโชว์เหลือเกิน
พักก่อนพักก่อนพักก่อน หนึ่ง สอง สาม
แค่นี้จะเก็บง่ายขนาดไหน
นี่ ไอ้ขี้โม้เอ้ย คนขี้โม้เอ้ย ถ้าได้แก่นี้สบายไปละ
แม่ เจนนี่ ให้เจนนี่มาเล่นตรงนี้ด้วยนี่ นี่ไหนไหนอีกชิ้นหนึ่ง ต้องเก็บให้ครบ
ไม่มีเครื่องช่วยนะเนี่ย
สาม
เครื่องช่วยไม่มีนะครับ
แค่นี้มันเก็บง่ายขนาด
ดูดูดู ดูดูคุยโม้อีก นี่
ช่วยเหลือตัวเองได้ละสบายละ
ตุ้ยนายแน่มากเลยนะตุ้ย
โอ้โหเร็วเร็วเร็วพี่มาแล้วพี่มา
หนีหนี
ตุ้ยเธอต้องทำเวลาหน่อยนะ อาจจะมีการชงเกิดขึ้นกลางอากาศก็ได้ตุ้ย
ลงหัวโจน
โอเคตุ้ยนายแน่มากเอ้ยเก่ง
รอน้ำก่อน
ตุ้ยนายแน่มากเลย
โอ้
เก่งเกินเธอ
อย่างนี้ดิ
ทำไมเหรอ <laughs> อ้าว เกินไปแล้วเธอ เก่งเกินวันนี้เธอเก่งเกินไปซะแล้วได้ตุ้ย รอบแรกแม่งปูขาประสันน่ะ ก็ลกอะละได้ไปเอาแก่นมนกันเนาะ <laughs> อันบางๆก็เอาแล้วแก่นมนกันนะ จันไล่กันเลย โอ้ยวันนี้เก่งเนาะวันนี้เป็นเวยขนาดเนาะ เวยมากเลยอ่ะ
ช่วยเหลือตัวเองได้ละตาอย่างน้อยไปตกน้ำตกอย่างสบายละตาต้องไปลงไปช่วยละ
อ่ะ <laughs>
เออได้ตาจะยิดยิดเหลือ
จะนอกก่อนนะเนาะ
เออจะนอกก่อน ตัวมันนักไงนะ
โอ้ลายจริงๆเฮ้ย
ฮะ
ตึงแม่นะตึงย่านะ ยายด้วย ว่ายน้ำมาเป็นสักคนแล้วไปทะเลชอบอยู่ที่ลึก
อ๋อ แต่มันเหมือนกันนะคะทะเลมันมีคลื่นต้องเลยนะคะ
ฮะ
ความน่ากลัวเหมือนกันเลยเนาะ
มัน
ใช่ใช่
มันปัดเฮาอะเนาะ
ดัน
ใช่ค่ะ
ปัดเฮา
ถ้าสระส่วนตัวสระว่ายน้องว่ายน้ำอย่างนี้โอเคค่ะ
อืม ปัดซ้ำน่ากลัวตีนวิทย์เนี่ยมันได้เลยนะน่ะกลัว
อ่า
ไปเล่นน้ำถ้าตีนวิทย์แล้วนะมันปัดเฮาอ่ะ
อ่าแต่ถ้าจะอี้นี่แบบหัวมีคลื่นแน่นอนเขาช่วยเหลือเขาได้
เก่งไหมครับ
เก่งมากเลยตุ้ยอันนี้เธอเก่งมากเลยลูก โอ้โห วันนี้เธอโชว์ให้ตะลึงเลยนะตะลึงตะลึงตึงตึงเลยอะ รอบแรกหัวใจปูจะวายรอบแรกอะ
ถ้าจมลงไปช่วยอ่ะ ถ้าจมลงไปช่วยก็คอยก็จมหรอก โอเคเก่งมาก
โอเค
อ่า Warin จะเล่นต่อไหม Warin จะเล่นต่อไหม จะไปเล่นตรงฝั่งนู้นหรือว่าเล่นตรงนี้
เล่นตรง ตรง กลาง
อุ้ยตรงกลางเลยเหรอตรงไหนดี
อุ้ย กลางไม่ได้เล่นตรง
ตรงกลางกับ
เล่นแถวแถวนี้แหละลูกคุณครู
ตรงนี้กับตรงนี้
ฮะ
คุณครูจะไปสอน
ไปเล่นตรง คุณครูมีของเล่นนี่ไงที่ปลานู่นน่ะ Warin ไปเก็บปลาให้ครบอ่ะ
มาตรงไหน
ฮะเก็บปลาตรงที่สัตว์ตื้นๆไงค่ะ
ก็เดิน
อืมหนูหนูหนูที่ปลาที่ครูให้โยนของเล่นให้อ่ะป่ะ โอเค
เก่งมากเลยโลกวันนี้นายเยี่ยมมาก
ไปเลยว่ายไปเลย
อย่างนี้วันนี้ก็
มีน้ำพอดีลูก
วันนี้เก่งมากเลย เราต้องใส่ตัวอย่างสักอย่างเลยว่ายกลางสระมัน
หนูอยู่ละปูน
นี่ลำปูนโดนก่อน
ละปูนก็โดนเหมือนกันฮะแต่ว่าบักเข้าบ้าน
โยนไปกลางน้ำว่ายไปเอาคนเดียวโดยไม่มีเครื่องช่วยเลย สุดยอดเลยวันนี้
อันนี้ก็โทษโดนสองรอบอ่ะแม่ ในบ้านในบ้าน โดนนี่มาถูก
ไม่ท่าไม่ท่าพอนะ
บ้านแม่มันแป่งสองชั้นลงหลุมหลุมจริงน่ะ
สอบ